ไม่มีอะไรที่ทำให้คนเราทุกข์ได้มากเท่ากับความหลง เมื่อเจอความหิวเนี่ย ความหิวก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับ ความหลง ว่ากูหิว ความหิว จริงแล้วเนี่ยมันก็ ทำให้กายทุกข์นะ แต่ทันทีที่ไปหลง ยึดว่าหรือสำคัญมั่นหมายว่ากูหิวเนี่ยโอ้มัน ไม่ใช่ทุกข์แค่กายทุกข์ใจด้วย ความป่วย ก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับความหลงนะ หลงว่ากูป่วย ทั้งที่ความป่วยเนี่ยมันเป็นอาการที่เกิดกับกาย ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ก็เกิดกับกาย แต่ทันทีที่ไปหลงว่ากูป่วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่กายที่ทุกข์นะใจก็ทุกข์ด้วย และใจที่ทุกข์ก็ไปซ้ำเติมให้กายเนี่ยทุกข์ยิ่งกว่าเดิม ความสูญเสียเนี่ยแม้เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับความหลง ว่า สิ่งที่สูญเสียไปนั้นเนี่ยเป็นของกู มีความรู้สึกว่ากูสูญกูเสีย สิ่งที่เสียไปจึงไม่ใช่แค่ ทรัพย์ แต่ว่า กายและใจก็พลอยเสียไปด้วย เช่นเดียวกันนะความตายเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ มากเท่าความหลงว่าเนี่ยกูจะตายแล้วหรือเนี่ย แทนที่ความตายมันจะเป็นเพียงแค่การแตกสลายของขันธ์ห้า มันก็กลายเป็นว่าเนี่ย กูกำลังจะตาย เมื่อเกิดความทุกข์ใจบีบคั้น รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ที่จริงเนี่ย เดี๋ยวว่าแต่ในยามที่ หิวโหยเจ็บป่วย สูญเสีย หรือว่าใกล้ตายเลย แม้จะมีทรัพย์มากเพียงใดเนี่ย ตราบใดที่ยังมีความหลงอยู่มันก็ยังทุกข์นะ หลงยึดว่าทรัพย์เหล่านั้นเนี่ย เป็นสรณะ เป็นคำตอบของชีวิต หลงยึดว่ามันเป็นตัวสุข ทั้งๆที่มันเป็น สิ่งที่เจือไปด้วยทุกข์หรือว่าเป็นตัวทุกข์ก็ว่าได้ หรือไปหลงคิดว่า ถ้ามีมากกว่านี้ ก็จะมีความสุข มีเท่านี้ยังไม่สุขหรอกนะต้องมีมากกว่านี้ถึงจะมีความสุข แค่คิดแบบนี้ก็ทำให้ทุกข์แล้วล่ะแม้จะมีทรัพย์สิน นะมากมาย10 ล้าน100 ล้าน ไอ้ความหลงเนี่ยมันจึงเป็น สิ่งที่น่ากลัวมากนะ ความหลงแบบนี้เราเรียกว่าอวิชชา คือการไม่รู้ความจริง พอไม่รู้ความจริงว่า แท้ไม่รู้ความจริงว่ามันไม่มีกูมันมีแต่รูปกับนามมีแต่กายกับใจ นั้นพอหิวเนี่ยไม่ใช่แค่กายหิวมันก็ เกิดกู เป็นผู้หิว ก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา ความเจ็บป่วยก็เหมือนกันเพราะไม่เห็นความจริงไม่รู้ความจริงว่า มันไม่มีกูนะมันมีแต่รูปกับนาม พอไปปรุงตัวกูขึ้นมา มันก็เลยไม่ใช่แค่กายป่วยนะใจก็ป่วยด้วย เพราะพอกูป่วยขึ้นมาใจก็พลอยทุกข์ตามไปด้วย เพราะไม่เห็นความจริงว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ทรัพย์สินที่เราคิดว่าเป็นของเรามันก็เป็นแค่สมมุติ สมมุติตาม ที่ถือสืบกันมาสมมุติตามกฎหมาย นะ พอไปยึดเป็นของเราเข้า หรือบางทีไปยึดเป็นเรา พอรถถูกเฉี่ยวถูกชนก็ รู้สึกว่ากูถูกเฉี่ยวถูกชนไปด้วย หรือว่าพอ ทรัพย์สมบัติสูญหายไปก็ เกิดความรู้สึกพร่องขึ้นมาทันทีเกิดความรู้สึกหรือความสำคัญมั่นหมายว่ากูสูญเสีย ตรงนี้ที่ทำให้ใจทุกข์ รวมทั้งการไม่เห็นความจริงนะว่าไอ้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติเนี่ยมัน จริงๆมันก็ไม่น่ายึดถือ ว่าเป็นเราเป็นของเราเลยเพราะมัน เป็นสิ่งที่ เต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์นี่ว่านี่คือทุกขัง แม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจแต่มันก็ ตกอยู่ภายใต้ความเสื่อม ถูกบีบคั้นด้วยความ ไม่เที่ยงของสรรพสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวมัน เรียกว่าเป็นตัวทุกข์นะ แต่เป็นเพราะไปหลงยึดว่ามันเป็นตัวสุขนะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีมากๆก็จะสุขมาก แต่ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่สุขสักที ก็คิดว่าถ้ามีมากกว่านี้จะสุขมากขึ้น ไอ้ความคิดแบบนี้ก็ทำให้ไม่พอใจในสิ่งที่มี แม้จะมีเยอะก็ยังทุกข์ นี่ขนาดสิ่งที่มียังไม่ได้สูญไปนะยังไม่ได้เสื่อมไปนะถ้ามันเสื่อมไปเมื่อไหร่ ก็ยิ่ง เกิดความเศร้าโศกเกิดความบีบคั้นคับแค้นใจ เพราะไปยึดว่ามันเที่ยงเนี่ย ไม่ใช่แค่ไปหลงยึดว่ามันสุขอย่างเดียวไปหลงคิดว่ามันเที่ยง แต่พอมันเสื่อมสลายหายไป ไอ้ความยึดว่าเที่ยงนี่แหละที่มันย้อนกลับมาทำร้าย จิตใจ เกิดความทุกข์ขึ้นมา ดังนั้นความหลงเนี่ยจึงเป็น ตัวการสร้างทุกข์ให้กับ เรานี่ที่ร้ายแรงที่สุด นะ ไม่ใช่ความหิวไม่ใช่ความเจ็บความป่วย ไม่ใช่คำต่อว่าด่าทอไม่ใช่ความสูญเสีย อย่างที่ว่านะแม้จะหิว แต่ถ้าไม่หลงนะว่า มีเราเนี่ย ความหิวก็เป็นเรื่องของกายนะ มันไม่มีผู้หิวเนี่ย เจ็บป่วยก็เหมือนกันเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องของรูป มันไม่มีเรา หรือกูผู้ป่วย เวลาตายมันก็มีแต่รูป หรือขันธ์ห้าที่เสื่อมสลายไปแต่ไม่มี กูที่ตาย ยิ่งถ้า เห็นความจริงว่าเนี่ยอะไรๆก็ไม่เที่ยง นอกจาก จะยึดว่าเป็นเราเป็นของเราไม่ได้แล้ว ยังยึดว่าเที่ยงไม่ได้ ยังยึดว่าเป็นตัวสุขไม่ได้ มันก็ทำให้ใจไม่ไปยึด เพราะนั้นกายป่วย ใจก็ไม่ทุกข์ ทรัพย์สินเสื่อมสลายหายไป หรือแม้แต่คนรักล้มหายตายจากไปก็ไม่ทุกข์ ถึงแม้เวลาตาย นะ ก็ไม่มี ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะไม่ได้ยึด กายนี้ยึดชีวิตนี้ว่าเป็นของเราอยู่แล้ว เรื่องมีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตาย แต่จริงเนี่ยนอกจากความหลงที่เรียกว่าอวิชชาหรือการไม่รู้ความจริงแล้วเนี่ย ยังมีความหลงอีกตัวหนึ่งนะ คือความไม่รู้ตัว ไอ้ความไม่รู้ตัวเนี่ยนะ มันก็สร้างทุกข์ให้กับเราไม่ใช่น้อย ถึงแม้ว่าจะเป็นรอง ไอ้ความหลงชนิดแรกนะ เพราะว่าพอไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็สามารถจะ หาทุกข์มาใส่ใจ หรือซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองได้ อย่างที่พูดเมื่อ2 วันก่อนนะว่าเนี่ย เวลาเราไม่ชอบใครเวลาเราเกลียดใครเนี่ย เราจะคอยจับจ้องมองคนนั้น แบบไม่คลาดสายตาเลย ทั้งที่ไม่ชอบเขานะแต่ว่าจับจ้องมองเขา ว่าเขาทำอะไรเขาคุยกับใคร เขาคุยกับใครก็พยายามเงี่ยหูฟัง ทั้งที่การทำอย่างนั้นเนี่ยมันมีแต่ทำให้ จิตใจเกิดความ คับแค้นเกิดความหงุดหงิดเกิดความโกรธ มันทำให้เราเสียเวลา เวลาที่มีเหลือน้อย แทนที่จะไปใช้ในการทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองกับ เอามาใช้ในการจับจ้องมองคนที่เราไม่ชอบ และมันก็เลยไม่ใช่แค่เสียเวลามันเสียอารมณ์ด้วย แต่น้อยคนนะ ที่จะรู้ตัวว่าทำอย่างนั้นนะ ไม่เคยรู้ตัว เพราะว่ามันถูกความ เกลียดถูก ความชังเนี่ยครอบงำ ก็เลยทำไปตามอำนาจของความชังความเกลียด เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือความทุกข์ความหงุดหงิด เพราะเห็นแต่สิ่งที่ไม่ชอบ เสียงที่ไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดัง หรือว่าเสียงนินทา ทั้งที่ไม่ชอบนะแต่ว่าก็ จดจ่อใส่ใจกับมันเหลือเกิน จดจ่อใส่ใจแล้วเป็นยังไงทุกข์ บางทีมันเป็นอดีตไปแล้วก็ยังขุดคุยมันขึ้นมาว่า เขาพูดถึงเราอย่างไรเขานินทาเราอย่างไรเขาต่อว่าเราอย่างไร เขาทรยศหักหลังเราอย่างไร เขาแกล้งเราอย่างไร ขุดคุยขึ้นมา แล้วเป็นไงใจก็ทุกข์ใจก็หงุดหงิดใจก็โกรธ แต่ก็ยังทำไม่เลิก จนนอนไม่หลับ นี่เรียกว่า ทำไปโดยไม่รู้ตัว แต่ความไม่รู้ตัวแบบนี้ที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ นะเครียดนอนไม่หลับ ความดันขึ้น บางคน นะ ก็ชอบคิดลบคิดร้ายกับคนนั้นคนนี้ หรือกับ อนาคตของตัวเอง มองอะไร ก็เป็น เรื่องที่ลบ เรื่องที่ร้ายก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้กังวล คนจำนวนไม่น้อยนี่ขี้กังวลนะกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง จะทำอะไรก็มองเห็นแต่ปัญหา นะจะไปเที่ยวก็ยัง กลัวว่าจะเกิด ปัญหา เครื่องบินตกไหม หรือว่าเขาแคนเซิล ทำให้ต้องรอติดอยู่บนสนามบิน หรือว่า ไปเที่ยวก็จะมีคนมา แก๊งย่องเบามา ลักเอาเงินไป มองเห็นแต่ปัญหา ก็เลยวิตกกังวลทั้งที่ไปเที่ยวแท้ๆเวลาทำงานก็จ้องจับผิดคนนั้นคนนี้มีอคติ ทุกข์นะแต่ไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีนิสัยแบบนั้นด้วย นะ มีเยอะทีเดียวนะที่ มีนิสัยแบบนั้นเนี่ย แต่ว่าเจ้าตัวนี่ไม่รู้ตัว บางคนก็จู้จี้ขี้บ่น ซึ่งมันก็โยงไปกับการที่มองเห็น ข้อลบข้อผิดพลาดของคนอื่นหรือของตัวเอง รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เพราะว่าทำอะไรก็ผิดพลาด นะยิ่งเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบก็เห็นแต่ความบกพร่อง เห็นแต่ปัญหา ทุกข์นะเครียดนะ วิตกกังวล แต่ไม่รู้ตัว มีหลายคนก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ เจ้าโทสะ ขี้โกรธโกรธง่าย แต่ไม่รู้ตัว ผลก็คือว่าจิตใจรุ่มร้อน นะ ความดันขึ้น อันนี้ไม่นับประเภทว่า ไม่รู้ตัวเพราะมีความโลภนะ อยากได้โน่นอยากได้นี่ นะ พอมีความอยากก็จิตใจก็รุ่มร้อนถูกแผดเผาด้วยความอยาก บางคนก็ หลงตัวอยากให้คนชื่นชมสรรเสริญ นะ อยากให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับได้รับความสนใจ จาก คนทั่วไป เรียกร้องความสนใจ พอไม่ได้ก็ทุกข์ หงุดหงิดบางทีก็อิจฉาคนนั้นคนนี้ที่เขาได้รับความสนใจมากกว่าตัว แล้วก็ไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองมีนิสัยแบบนี้ ความหลงตัวลืมตน ความ ทำให้นำไปสู่ความอิจฉาคนอื่นมองคนอื่นในทางไม่ดี คนเราถ้ารู้ตัวนะว่ามีนิสัยอย่างนี้นะมันก็ มีโอกาสที่จะปรับปรุง แก้ไขตัวเองได้แต่พอไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็เลย มีอาการแบบนี้หนักขึ้นเรื่อยๆเสร็จแล้วคนที่เดือดร้อนคือใครคือตัวเอง จิตใจ เต็มไปด้วยความทุกข์ นะ มีความเครียด มีความกังวลสูง จนบางทีเป็นซึมเศร้าก็มี อันนี้ยังไม่นับถึงประเภทว่า ไม่รู้ตัวเวลามีความโศกเศร้านะเวลามีความโศกเศร้าก็ จมดิ่งอยู่กับความเศร้า ปล่อยให้ความเศร้ามันบีบคั้นใจ ไอ้ความหลงแบบนี้เนี่ยมันก็ น่ากลัวเหมือนกัน แม้ว่าชีวิต จะมีสิ่งดีๆจะประสบความสำเร็จ จะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีการงานที่ดี แต่ก็ไม่มีความสุข อย่างที่เราพบนะหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย ชีวิตเขาก็ดีทุกอย่างนะ แต่ว่า ความไม่รู้ตัวปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำ วันแล้ววันเล่าจนจิตมันดิ่งอยู่ใน อารมณ์ที่ หดหู่ห่อเหี่ยว แล้วก็ เป็นทุกข์นะ ไอ้การที่คนเราเนี่ยจะพ้นจากความหลง ชนิดแรกคืออวิชชานี่ มันยากนะ เพราะถ้าทำได้นี่ก็เรียกว่า เป็นพระอรหันต์เลยบรรลุนิพพานเลย แต่ว่าแม้เราจะเป็นปุถุชนเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ ลดทอนความหลง หรือก้าวล่วงความหลงชนิดที่สองได้ คือความไม่รู้ตัว ไอ้ความไม่รู้ตัวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ไปยึดติดความทุกข์ ความโศกความเศร้าซึ่ง มันไม่มีอะไรดีเลยนะ หรือมีดีน้อยมากนะความโศกความเศร้าความโกรธ ความเครียดเนี่ย มันดีตรงไหน แต่เพราะความไม่รู้ตัวเนี่ยจึงไปยึดมัน เกิดขึ้นทีไรก็ ปล่อยให้มันครอบงำใจ อย่างน้อยถ้าเรารู้ตัวนะเราก็จะไม่ยอมให้มันครอบงำใจก็พยายามดึงจิตออกห่าง จากอารมณ์เหล่านี้ แทนที่จะ จดจ่อใส่ใจยึดติดมันก็พยายามถอยห่าง อย่างที่บอกนะคนเราเวลาไม่ชอบอะไรเนี่ย มันมักจะจดจ่อใส่ใจกับสิ่งนั้น มันไม่ใช่แค่คนที่เราไม่ชอบนะอารมณ์ที่เราไม่ชอบก็เหมือนกันนะ พอมันเกิดขึ้นทีไรนี่ก็ แม้ใจจะไม่ชอบแต่ว่าก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไป ใส่ใจจับจ้องยึดติด แบกเอาไว้ แล้วตัวเองก็ทุกข์เอง แต่ถ้าเกิดเรามี รู้จัก นะมีความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆนะ มันก็จะถลำเข้าไปในอารมณ์เหล่านั้นหรือปล่อยเขาให้อารมณ์นั้นเข้ามาครอบงำใจได้ยาก แล้วเราทุกคนก็ทำได้นะ ที่จะ เอาชนะความหลงประเภทที่สองเนี่ย ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย ก็คือกลับมารู้เนื้อรู้ตัวกลับมามีสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ใจนี่มันไหลไป เรื่องไปยังอดีตก็ดึงกลับมา สู่ปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่ก็ทำสิ่งนั้นด้วยใจเต็มร้อย มันกังวลถึงเรื่องอะไรดิทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็รู้ตัวก็ดึงจิตกลับมา การที่เราทำอะไรอย่างมีสติ รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันเป็นการปิดช่องไม่ให้ ความหลง ชนิดที่สองเนี่ยมันเข้ามาครอบงำใจ อย่างต่อเนื่อง จะไม่ให้มัน คลองใจเราเลย มันยากนะ สำหรับปุถุชนเนี่ยแต่ว่า อย่างน้อยทำให้ มัน ครอบงำใจเราน้อยลง และไม่ถี่ ครอบงำแต่ละครั้งก็ประเดี๋ยวประดาว แล้วก็หายไปเพราะอะไรเพราะรู้สึกตัว การเจริญสติเนี่ยมันช่วยทำให้เรา มีความรู้ตัวได้เร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวช่วยก็คือว่ารู้จัก สังเกตนะจิตใจตัวเองบ้าง สังเกตจิตใจตัวเอง ซึ่งอันที่จริงก็เกิดขึ้นได้นะเวลาเราเจริญสติเนี่ยมันจะเห็น นิสัยใจคอ ของตัวเอง แต่ก่อนไม่เห็นเลยนะไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นคน ชอบมองลบเป็นคนชอบระแวงเป็นคนชอบ กังวล ไม่เห็นแต่พอเจริญสติมันเห็นนะเพราะมันเห็นความคิดผุดขึ้นมา เห็นความคิดหรืออารมณ์อันนี้เกิดขึ้นมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนเนี่ยเห็นแต่ เสียงที่บ่นอยู่ในหัว แต่ก่อนไม่เคยเห็นเลย คิดว่าเราเป็นคน เรียกว่าชื่นชมสิ่งต่างๆนะ ใครดีเราก็ชมแต่ที่ไหนได้เสียงบ่นในหัวมันออกมาอยู่เรื่อยๆถึงรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบบ่นชอบ จู้จี้นะ หรือว่า ชอบมองคนในทางลบ แค่เห็นว่าตัวเองมีนิสัยแบบนี้มันก็ช่วยได้เยอะนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยหาทางแก้ หาทางดัดนิสัย หรือว่า หาทางทวนกระแส เช่นรู้ว่าเป็นคนที่เจ้าโทสะเจ้าอารมณ์ก็พยายาม ฝึกแผ่เมตตา นะ รู้ว่าตัวเองเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น เพ่งโทษชอบตำหนิก็พยายามมองเห็นข้อดีของเขา เมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบ เพ่งโทษตัวเอง ชอบตำหนิตัวเองเห็นว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย ก็ลองนะมามองเห็นข้อดีของตัวเองบ้าง หรือว่ารู้จัก ให้อภัยตัวเองบ้าง มันก็ทำให้ อารมณ์พวกนี้เนี่ยมาเป็นใหญ่เหนือจิตใจเราน้อยลง แต่ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากการที่เราหมั่นสังเกตตัวเองนะจนกระทั่งรู้ว่าเรามีนิสัยแบบนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากการเจริญสติเนี่ย เพราะการเจริญสติมันช่วยทำให้เราได้เห็น ความคิดของตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการมารู้กายนะ แต่ก็อย่างที่ครูบาอาจารย์บอกนะ มองกายเห็นจิตนะ หรือดูกายเห็นจิต และต่อไปมองคิดก็เห็นธรรม แต่ก่อนที่จะเห็นธรรมนะมันเห็นตัวเองก่อน ที่ว่ามองคิดเนี่ยรวมถึงอารมณ์ด้วยนะ ความคิดและอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ถ้าเรามองเห็นมันอย่างซื่อตรงก็จะเห็นตัวเอง ก่อนจะเห็นธรรมเนี่ยมันเห็นตัวเองก่อน และพอเห็นไปเรื่อยๆก็จะพบว่า มันไม่มีตัวกูเลยนะเนี่ย ไอ้ที่ยึดว่าเป็นของกูความคิดของกูความโกรธของกูที่จริงมัน ไม่มีมันมีแต่ความคิด ล้วนๆมันมีแต่ความโกรธล้วนๆแต่ไม่ใช่ กูโกรธไม่ใช่กูคิด มันเริ่มเห็นแล้วนะว่า จากดูคิดเห็นธรรมเนี่ยจากดูคิดเห็นตัวเองก็เริ่มเห็นธรรมขึ้นมา เห็นธรรมเห็นความจริงของกายและใจ และจากการที่เราฝึกสติ สร้างความรู้สึกตัวพ้นจากความหลงเนี่ย ต่อไปมันจะไม่ใช่แค่ความหลงประเภทที่สอง ที่ ค่อยๆเลือนลางเลือนลางหรือเจือจางไปนะ ต่อไปความหลงประเภทแรกเนี่ยคือการที่ ไม่เห็นความจริง การหลงยึดว่ามีกูไปหลงยึดเป็นของกู มันก็จะ เบาบางลง สิ่งที่ใครๆเห็นว่าเป็น สิ่งที่ให้ความสุขกับเราที่เขาเรียกว่า อิทธารมเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ ที่ใครๆเห็นว่าเป็นตัวสุขแล้วก็อยากให้มันเที่ยง ต่อไปก็เริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวสุขนะเนี่ยมันเจือไปด้วยทุกข์ และ ถ้าไปยึดมันเท่าไหร่ ยึดมันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น เหมือนไปจับ ถ่านก้อนแดงๆ เคยคิดว่ามันเป็นทองน่าจับแต่พอจับไปแล้วเอามันกลายเป็นถ่าน ก้อนแดงๆที่ลวกมือ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บมันวางเลย มันไม่คิดจะยึดแล้ว แต่ก่อนไปคิดว่ามันเป็นทอง แต่ที่จริงมันเป็นถ่าน ก้อนแดงๆไอ้การยึดสิ่งที่เป็นอิทธารมณ์ก็จะน้อยลง เพราะว่า เห็นความจริง ส่วน การรู้ตัวก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไปยึดกับอนิถารมณ์ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ แต่ก่อนไม่รู้ตัวก็ไปยึดนะไปจดจ่อกับ เสียงที่ดัง การกระทำคำพูดที่ไม่ถูกใจ ทั้งที่ไม่ชอบแต่ก็ไปยึด ไปจดจ่อแต่พอรู้ตัวเข้า มันถอยมันวางมันเมิน มันไม่สนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือใจที่เบาใจที่สบาย แม้จะยังไม่เห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งนะแต่ว่าอย่างน้อยความรู้ตัว ก็ทำให้ใจเนี่ยไม่ไปหลงยึด เอาความทุกข์ความโศกความเศร้าความเครียดความกังวลมา คลองจิตคลองใจ มันก็ทำให้ความทุกข์น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดนี้ต้องเริ่มต้นจากการที่ตระหนักก่อนนะว่า ไม่มีอะไรที่ ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับความหลง